ครับผมสวัสดีเพื่อนๆท่านนะครับอยู่กับ keng pc gamer นะครับก็ขอสวัสดีปีใหม่ด้วยนะครับปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับ เรากลับมาทำแมตช์แล้วนะครับหลังจากที่ปีใหม่เราหยุดพักไปพอสมควรนะครับก็ยังไงทยอยทำให้เรื่อยๆนะครับไม่ลืมแน่นอนนะครับ คู่นี้ครับที่ขอมานะครับทีมชาติไทยนะครับพบกับ สโมสรบาเยิร์น มิวนิคนะครับ ก็ต้องบอกว่าเกมนี้เป็นอีกหนึ่งเกมที่ยากมากๆนะครับสำหรับการเล่นทีมชาติไทยที่ดวลกับสโมสรบาเยิร์น มิวนิคนะครับเพราะว่า ความเร็วของนักเตะบาเยิร์น มิวนิคเนี่ยนะครับมันยากต่อการประกบมากๆนะครับแต่ว่าความยากง่ายเราก็ยังเหมือนเดิมนะครับอยู่ที่ซูเปอร์สตาร์นะครับ แต่ว่าแผนการเล่นในวันนี้ครับผมจะใช้ผู้เล่นในชุดที่ ต้องเปลี่ยนกองหน้าออกก่อนนะครับจะใช้อดิศักดิ์ไกรสอนเป็นกองหน้าตัวเป้านะครับแล้วก็ฝั่งขวาเป็นสราวุธมาสุขอันนี้จะตามใจเพื่อนๆที่ขอมาก่อนนะครับบอกว่าให้ใช้อีกชุดหนึ่งลงให้หน่อยนะครับยังไงก็จะใช้ให้แล้วกันนะครับ เป็นปุกเก้านันแทนสรวัตรก่อนนะครับเดี๋ยวยังไงจะปรับเปลี่ยนให้นะครับอีกครึ่งเวลาหนึ่งแล้วกันนะครับ ทิติพันธ์พ่วงจันทร์เดี๋ยวทิติพันธ์ยังยัง ปุกเก้านันลงก่อนแล้วกันนะครับชูกับสารัตแล้วก็เป็นนฤบดินทร์นะครับลงบ้างนะครับเปลี่ยนกัน แล้วก็สุตินันยังอยู่กองหลังให้เราเหมือนเดิมนะครับ ผู้รักษาประตูวันนี้จะเป็นสิทธิวีชัยนะครับ โอเคครับจะใช้ชุดนี้ก่อนนะครับสู้ในครึ่งเวลาแรกแต่ว่าผมต้องเปลี่ยนแผนก่อนนะครับเพราะว่าเล่นแผนนี้ไม่ไหวแน่ครับ บาเยิร์น มิวนิคโหดมากนะครับทั้งการเติมเกมรุกเอยอะไรเอยหลายๆอย่างต้องต้องถอยลงมาช่วยเยอะๆไว้ก่อนครับ ไม่งั้นเราหลุดแน่ครับ ส่วนกองหน้าเนี่ยนะครับต้องต้องให้ขยับลงมาต่ำหน่อยนะครับธีรศิลป์ต้องต้องวิ่งมาล้วงบอลละฮะเกมนี้ นี่ครับทั้ง ธนาชนะบุตร สรวัตรนี่ครับให้มาเป็นวิงแบ็กก่อนแล้วกันนะครับให้ทำเกมขึ้นไปก่อน ใจเย็นนะครับเกมนี้นะครับสู้สู้ด้วยแท็กติกนะครับ ไม่ใช่ ซี บี โอเค <coughs> น่าจะพอไหวอยู่นะฮะ โอเคครับเดี๋ยวลองแผนนี้ดูก่อนนะครับจะสู้กับบาเยิร์น มิวนิคดูนะครับทีมชาติไทยพบกับสโมสรบาเยิร์น มิวนิคครับ ขอบคุณที่แนะนำแมตช์นี้มานะครับผิดพลาดประการใดขออภัยเพื่อนๆด้วยนะครับแล้วก็ถ้าถูกใจนะครับฝาก Subscribe ฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยนะครับผม ครับผมสวัสดีทุกท่านครับขอต้อนรับเข้าสู่การแข่งขันฟุตบอลนัดพิเศษครับระหว่างทีมชาติไทยพบกับสโมสรบาเยิร์น มิวนิคครับ keng pc gamer รับหน้าที่บรรยายในแมตช์นี้นะครับผมก็จัดตัวผู้เล่นให้ที่ว่าเปลี่ยนแปลงมาพอสมควรแล้วนะครับแล้วก็ใส่ชุดสีแดงให้ด้วยนะครับ สโมสรบาเยิร์น มิวนิคครับเกมนี้ส่งตัวผู้เล่นชุดใหญ่ลงสู่สนามครบครันนะครับดาราดังๆสตาร์ดังๆในทีมเนี่ยมาครบแน่นอนครับแต่ก่อนจะเริ่มเกมนะครับเดี๋ยวเรามาเข้าสู่พิธีการในสนามก่อนนะครับ ครับเรียบร้อยแล้วครับวิธีการในสนามครับเกมนี้ครับฝั่งของทีมชาติไทยนะครับจัดผู้เล่นเนี่ยชุดที่แปลกตามากด้วยนะครับแล้วก็ต้องบอกว่าเป็นหนึ่งชุดที่เซอร์ไพรส์เหมือนกันครับผู้รักษาประตูวันนี้ครับเป็นด้านสิทธิวีชัยครับกองหลังมีธนบูรณ์ครับสุทธินันท์ธีรธรนฤบดินทร์ครับกองกลางมีปกเกล้าสารัชชนะทิพย์ กองหน้าครับเป็นด้านสราวุธเอาขอไปกองหน้าเป็นทางด้านอดิศักดิ์ไกรสอนครับแล้วก็มีสราวุธมาสุขอยู่ทางด้านขวาครับแล้วก็ ฝั่งซ้ายครับเป็นด้านธนาชนะบุตรครับฝั่งทางด้านบาเยิร์น มิวนิคครับผู้รักษาประตูครับมาริโอนอยเออร์กองหลังครับดาวิดอาราบาชโรโบเตงครับฟิลิปลามราฟินยาครับกองกลางมีดักลาสคอสตาอายินรอบเบนฟองริบูรีครับแล้วก็โทมัสมูเลอร์ กองหน้าครับเป็นทางด้านโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้ครับกองฝั่งทางด้านบาเยิร์น มิวนิคครับเกี่ยวเริ่มเกี่ยวนะครับไทยใส่ชุดสีแดงครับบุกจากด้านซ้ายไปขวามือของท่านผู้ชมในจอนี้นะครับ ใจเย็นครับวันนี้ต้องต้องมาในแผนที่รัดกุมครับเพราะว่าบาเยิร์น มิวนิคนี่ พวกเขาวิ่งไล่ pressing บอลเร็วมากครับเราต้องค่อยๆครองไปนะครับอดิศักดิ์ไกรสอนครับวนเรานี้จะหลอกไม่ผ่านดาวิดอาราบ้าครับแล้วบาเยิร์น มิวนิคแย่งได้ไทยต้องลงเร็วครับ จ่ายไปดีครับธนาคืนก่อนเราวิ่งไปเองครับธนาจังหวะนี้ชิงเร็วทันทีครับอดิศักดิ์ไกรสอนแต่ผ่านไม่ผ่านดาวิดอาราบ้าครับบาเยิร์น มิวนิคจะสวนกลับเร็วบ้างไปต่อเลยครับโอ้เลวานดอฟสกี้หลุดขึ้นมาครับ โดนเดี่ยวกับสินทวีชัยวิ่งออกมาเซฟดูครับไปติดบล็อกไว้ก่อนแล้ว ยังไม่ช่วยกันโอ้โหจังหวะนี้ครับผู้ตัดสินให้เป็นบาเยิร์น มิวนิคได้ฟาวล์ครับ แล้วฟรีคิกวันนี้อาราบายิงโอ้ติดกำแพงครับสินทวีชัยแล้วโบกเอ้า โอ้โหครับยังไงครับลูกนี้ครับ โอ้โหหนึ่งศูนย์เลยครับไม่เข้าใจกันครับโอ้กองหลังของทีมชาติไทยครับ ก็คือจังหวะนี้ยิงไปติดกำแพงของไทยแต่ว่าโอ้ดูครับ แม้จะบังโอ้บังริบรี่ไม่อยู่แล้วฟังนี้ออกมาแล้วพลาดเลยครับโดนโหม่งข้ามไปเลยครับ หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับโอ้บาเยิร์น มิวนิคขึ้นนำไปก่อนแล้วครับ ยิงติดครับดูครับจังหวะนี้จะบังไว้ครับแต่ว่าบังแล้วรีบๆหนีนบดินทร์มาได้แล้วหม่งข้ามสิทธิวิชัยไปเลยครับ โอ้หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับทีมชาติไทยเสียประตูไปเลยครับนาทีที่แปดครับ โอ้เริ่มเกมไม่ทันไรนี้โดนนำก่อนเลยครับแล้วปกเก้าขึ้นมาครับจังหวะนี้ ผ่านมาได้ครับปกเก้าเลี้ยงเข้ามาครับจังหวะนี้โดนสไลด์ลงลงไปผู้ตัดสินไม่ว่าอะไรครับ โอ้โหแล้วเป็นไม่นิกได้ได้ต่อเลยครับ ปกเก้า ไทยก็ต้องสู้ต่อไปครับยังมีเวลาให้ ได้ดูครับจังหวะนี้ชนาธิปโอ้แล้ว เอายังแย่งมาได้ครับอดิศักดิ์ไกรสอนอยู่ข้างหน้าตวัดมาให้อดิศักดิ์ไต่หนึ่งครั้งแล้วยิงแบบนี้ครับโอ้โหไม่เข้าครับอดิศักดิ์ไกรสอน โอกาสนี้แบบซบหล่นด้วยครับชนาธิปให้มาแล้วโอ้โหเพื่อแล้วแตะหนีมาสวยเลยครับ แต่จังหวะยิงสุดท้ายนี่จะให้มันมาที่เสาไกลก็ผ่านนอยเออร์แต่ว่าโอ้เจ้าตัวบิดแรงไปหน่อยครับ โอ้ไปไปไปบิดมากไปหน่อยครับยิงออกข้างไปเลยครับลูกยิงลูกนี้ของอดิศักดิ์ไกรสอนครับ แต่ว่าไทยก็ยังมีโอกาสอยู่เหมือนกันนะครับ ต้องต้องมีสมาธิให้ดีครับเขาครองก็ให้เขาเขาเล่นตามเกมไปครับเราก็ต้องมีสมาธิด้วยครับ ไอ้จังหวะดึงสวยครับของดาลัสคอสตา เดบรี โอ้เบียดไม่อยู่ครับเราเราเป็นแต่หนึ่งครั้งยังมีธีรทรมาช่วยวิ่งมาซ้อนทันทีครับธีรทรดูครับโอ้โหวิ่งมาจากทางซ้ายครับ สราวุธแหมดึงหลอกสวยครับสราวุธจะมานี้เราสปีดมาเองครับสราวุธมาสุด เหลียงเข้าในครับไม่มีใครเข้านี้มาเองครับสราวุธธนาขออยู่ครับโอ้ยแม่วิ่งมาเติมช้าไปหน่อยครับไทย <coughs> สารัต เบียดแย่งสวยครับสารัตให้ที่อดิศักดิ์ไกรสอนเบิ้ลคืนที่ สารัตมาต่อครับจังหวะนี้ใครอยู่ข้างในคืนกลับมาก่อนเปิดเข้าไปครับนฤบดินทร์โยงเข้ามา โอ้โหกระโดดเคลียร์มาก่อนเลยครับ หกเก้าโมงคืนกลับมาก่อนแล้วถึงก่อนไม่ไทยยังได้ครับสารัต ตรงกลางครับ วันนี้สารัตยังโอ้โหไม่ผ่านดาฟินยาครับ ไอจังหวะจะโยกนิดหนึ่งนี้เขาเบียดได้ตลอดครับล็อบเบนแต่ไล่ดักได้ดีครับธีรทร ไอที่ธนาชนะบุตรมาครับจังหวะนี้เรางัดมาให้กับอดิศักดิ์ไกรสอนไม่รู้กันครับ โอ้คิดว่าเพื่อนจะเติมขึ้นมาแล้วไปหยุดกันหมดครับฝั่งของไทยครับ แต่ธนาขึ้นมานี่จะตัดเข้าในทันทีครับแต่อดิศักดิ์ไกรสอนช้าไปหน่อยครับ โอ้ดูครับจังหวะสปีดตามเรวรีโอ้โหเกือบไม่ทันแต่ว่าจังหวะนี้ยังดีครับสารัตให้กับสราวุธ อดิศักดิ์ไกรสอนอยู่ข้างในอยู่ เจอหน้าล้อรออยู่ครับเปิดให้ เกี่ยวลงในครับยิงแบบนี้ครับตีเสมอนะครับทีมชาติไทยแล้วหน้าหรือเปล่าครับต้องดูครับโอ้ยแล้วตีเสมอได้ครับ วิ่งมาเก็บบอลหรือเปล่าครับอดิศักดิ์ไกรสอนโอ้โหดูครับเจ้าตัวดีใจเลยครับ โอ้หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับลูกงัดมาให้ของ คือรอรอเช็คจังหวะล้ำหน้าครับแล้วสารัตนี่ใจเย็นครับ อ๋อเป็นสราวุธครับ พอตำแหน่งได้แล้วดูครับเปิดโค้งมาให้ครับสวยครับนี่ไม่ล้ำหน้าครับอดิศักดิ์ไกรสอนเกี่ยวลงนิ่งมากแล้วก็ยิงผ่านมือมาเร็วในเออร์เข้าไปครับ นี่แหละครับโอกาสที่ทีมชาติไทยต้องการแล้วก็มาแล้วครับ <coughs> โอ้อากาศเย็นนี่ทำพิษเหมือนกันนะครับ เอาละครับเกมเริ่มเกมที่เสมอได้ครับทีมชาติไทยหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับ ไฮเดียวครับลิเวอรี่เล่นกับเลวานดอฟสกี้ดูครับลูกความเร็วต้องต้องระวังครับมงคืนกันครับทางด้านสุทธินันท์ สุทธิชัยให้สั้นๆที่สุทธินันท์คืนกลับมาครับ ธนาฉีกออกไปทางด้านข้างธีรทรโอ้จะให้กับธีรทรได้ฝ่ากับไทย ยากเหมือนกันครับที่ครั้งหนึ่งจะได้ฟาวใน PES สองพันสิบหกครับชนะทิพย์คืนก่อน โอ้ให้ให้นี่จังหวะบังนี่โดนเบียดตลอดครับแต่ว่าก็ฉลับมาเข้าทางของไทยครับ ทีสองโด โอ้ขอไปครับนฤบดินทร์ตรงนี้ไม่ทันครับ แต่ยังเป็นบอลทุ่มของไทยอยู่ เปิดกลับมาดูครับเล่นกันสองคน <laughs> ออกไปก่อนครับ เร่งไปหน่อยครับ เริ่มต่อทันทีแล้วคืนกลับมาครับไทยเก็บได้ ชนะทิพย์เบิร์นคืนก่อนครับกลับหลังมาครับบาเยิร์น มิวนิคเขาไล่เร็วครับเราต้องสมาธิให้ดีครับ ธีรทรเติมขึ้นมาสวยครับจังหวะนี้สราวุธมาสุก วิ่งขออภัยครับเป็นอดิศักดิ์ไกรสอนที่เติมมาตรงกลางนะครับ รีบลามให้ที่ดักลาสคอตาช้าครับจังหวะนี้ตวัดให้ธนา ไปที่ธีรทรครับขออภัยครับธนาขึ้นมาบ้างครับเราเล่นกันกับสองคนที่ธีรทรแล้วธนายังได้อยู่หรือเปล่า ไปติดก่อนครับแหมจังหวะงัดให้กับธีรทรครับเล่นกันสองคนครับ สารัตมาเองจังหวะนี้เราโอ้จะให้กับชนาทิพย์ยังได้ครับชนาทิพย์ยกหลอกมาได้ตรงกลางไม่มีใครเข้าครับแล้วให้มาที่สารัตแต่เข้าสายแล้วยิงผู้ติดบล็อกไปก่อนครับสารัต ยิงลูกนี้มา ดูครับชนาทิพย์ให้มาแล้วเปิดกว้างครับสารัตยิงด้วยสายมัดโอ้โหโดนนวมเบียดด้วยครับเจ้าตัวไม่รู้ว่าจะได้ลูกเตะมุมหรือเปล่าครับไทยลูกนี้ โอ้โหยังได้อยู่ครับทีมชาติไทย เดี๋ยวมารับบอลครับสารัตมาเดี๋ยวครับรับบอลก่อนแล้วพลิกเข้ามาอย่างเงี้ยลองยิงแบบนี้ดูบ้างครับปั่นอย่างนี้สารัตโค้งโอ้โห ไม่เกือบได้ประตูครับตรงนี้ไทยครับ เล่นสั้นแล้วสารัตแหม่ล็อกเข้าขวาแล้วลองปั่นโค้งดูบ้างครับกระชากหนีเรื่อยๆมาครับ มีโอกาสเราต้องลองแบบนี้เลยครับปั่นให้มันโค้งจะผ่านมือทางด้านนอยเออร์มาแต่ว่าโอ้โหไม่ได้ประตูครับทีมชาติไทย เป็นชุดที่เซอร์ไพรส์ทางด้านฝั่งมิวนิกเหมือนกันนะครับปกตินี่จะเป็นอีกชุดหนึ่งครับทีมชาติไทยครับ แต่ก็ถือว่าจะชุด จะชุดไหนก็มีศักยภาพนะครับเพราะว่า มีระเบียบวินัยกันทั้งทั้งสองชุดเลยครับโอ้ไปสวยครับมูเลอร์ แล้วประกบเขาให้ดีครับไทยวิ่งมาสอนครับจังหวะนี้เราให้จังหวะสวนกลับมาครับชนาทิพย์มาบ้าง ไงเข้าครับมาเองครับชนาทิพย์จังหวะ speed มาแบบนี้ครับ แล้ววนรอแล้วหลอกเข้ากลางนี้ชนาทิพย์วนไปโอ้โห ดาฟินยาไปแกตามมานี่ไม่ปล่อยครับกันไม่ปล่อยครับทางด้านดาฟินยา ก็วนรอเพื่อนเลยครับทางด้านชนาทิพย์ เนี่ยต้องต้องดูล็อบเบนสองคนครับไม่ให้มีเวลามากครับ มาต่อครับฟิลิปลามสุดที่นันเข้าเบียดจบครึ่งแรกครับ ไทยกับทางด้านบาเยิร์น มิวนิคเสมอกันอยู่หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับ แต่ว่าการครองบอลที่ไทยก็ทำได้ดีครับเดี๋ยวมาดูกันต่อในครึ่งเวลาหลังเลยนะครับผม นะครับ อีกสี่สิบห้านาทีครับมาดูว่าจะเป็นอย่างไรนะครับรูปเกมเราต้องระมัดระวังครับเล่นรัดกลุ่มด้วยครับเพราะว่ามิวนิกมีความเร็วมากครับ ไอมาจังหวะนี้โอ้โหดูครับต้องใจเย็นๆครับ นฤบดินทร์ คืนกลับมาครับอืมอดิศักดิ์ไกรสอนนี่ก็ต้องขยันช่วยไล่ pressing เหมือนกันครับชลทิศ ลามต้องคืนก่อนครับอาราบ้าบอติงครับขอไป วีดาว ให้เข้ากลางที่ดักไลท์คอสตาไปแล้วครับข้างหน้าเขาวิ่งครับต้องต้องดูให้ดีครับเช็คตำแหน่งครับสุธินันขึ้นสูงแล้ว อย่างสวยครับสราวุธ หลอกสวยครับจังหวะนี้ จะให้ไม่ถึงสราวุธมาจังหวะนี้ครับนฤบดินทร์ เก็บได้ไปเยี่ยนอดิศักดิ์ไกรสอนเจ้าตัวพยายาม วิ่งไล่กดดันแผงหลังไปเยี่ยนมินิครับไม่ให้เล่นง่ายๆครับ อาราบ้าโอ้โหดูครับโมเลอร์มาแล้วจ่ายติดสราวุธครับลงมาช่วยได้สวยครับสราวุธ เข้ากลางมาที่ชนาทิพย์ มีเวลาครับชนาทิพย์ผ่านมาได้เอาแล้วครับจังหวะนี้ขึ้นมาครับชนาทิพย์ โอ้โหจะให้กับธนานี้ติดก่อนครับจังหวะจะให้หนึ่งครั้งนี่เขามาแซะได้ตลอดครับแต่ว่าสราวุธแย่งได้จังหวะนี้ให้กับอดิศักดิ์ไกรสอนจังหวะนี้บังแล้วครับพลิกมาอดิศักดิ์ไกรสอนยิงได้โอ้โหโดนเบียดครับจังหวะนี้ โอ้โหโดนแซะจากข้างหลังคือไม่เป็นเป็นเข้ามาแย่งเฉยๆแล้วไม่ได้เข้ามาท้ารุนแรงครับ เอาครับสารัตคืนกลับมาก่อนครับไทยใจเย็นครับ หกเก้าขึ้นมาที่ธีรทร โอนกับให้กับธนาธนบุตรธนาแต่หนึ่งครั้งครับแล้วคืนกลับไปที่อดิศักดิ์ไกรสอนวิ่งมายิงด้วยสายเอ้าโอ้โห ดูครับไทยไอ้จังหวะคืนกลับมาของธนาครับอดิศักดิ์ไกรสอนไม่จับยิงด้วยสายแล้วแต่ว่าบอลแอบพุ่งออกไปครับ น่าเสียดายครับลูกนี้แต่ว่าโอกาสไทยก็เริ่มเริ่มมากขึ้นเลยครับจังหวะต่อบอลต้องใจเย็นๆครับ หัวยาวขึ้นมาครับขึ้นหมดธนบุตรโอ้โหดูเบียดสู้กับเลวานดอฟสกี้แต่ว่าจังหวะนี้ได้ครับสราวุธ ไอ้ที่ชนาทิพย์ดูครับไทยเล่นกันสองคนอดิศักดิ์ไกรสอนฉีกเข้ามาแล้ว จังหวะนี้เกี่ยวแล้วฟูดูครับไม่ถึงข้ามไปนิดเดียวครับ ลูกให้ของชนาทิพย์แหม เกือบจะสมบูรณ์อยู่แล้วครับเมื่อสักครู่ เลวานดอฟสกี้ดึงรอครับร็อบเบนมาโอ้ดูความเร็วของร็อบเบนครับแล้วสินทวีชัยออกมาสกัดยังเก็บได้อยู่ โอ้ครับปกเก้า ยังดึงรอธนาเดี๋ยวธนาเบิ้ลคืนก่อนแต่ยังครับไทยก็กลับมาครองได้เหมือนเดิมครับสราวุธไปต่อที่นฤบดินทร์ครับเราตึงมาครับสราวุธโอ้ดูครับขึ้นมาครับสราวุธมาสุกหลุดขึ้นมาจากที่โอกาสทีมชาติไทยครับสราวุธดึงหนีไปก่อนได้ไหม แล้ววนกลับมาครับเอาหลอกผู้เล่นไปเยอะหมดแล้วครับแล้วเข้าซ้ายจะยิงโอ้โห ความเร็วที่ยังเป็นรองเขาเยอะครับขึ้นหม่งได้ครับดักได้สามารถคืนกลับมาครับไทยยังได้ครองอยู่ โอ้หลอกสวยครับคืนมาที่ธีรทรโอ้โดนเสียบจังหวะนี้ผู้สินไม่ว่าอะไรแล้วให้มาที่เลวานดอฟสกี้ครับจังหวะนี้สไลด์ดักไว้ก่อนที่บอลครับที่บอลครับจังหวะนี้เอ๋เล่นมาชนาทิพย์สปีดขึ้นมาเอาครับไทยก็ไม่ยอมผ่อนเครื่องมาครับ อดิศักดิ์ไกรสอนสราวุธมาสุกเลยมาจังหวะนี้สราวุธยิงเองครับแล้วผ่านมือเลยเข้าไปโอ้โหสองประตูต่อหนึ่งครับเอาแล้วครับสราวุธมาสุกยิงให้ไทยขึ้นนำไปเลยครับ โอ้จากนครศรีมาไม่ได้ เอฟ ซี ด้วยครับสราวุธมาสุกคนโคราชหรือเปล่าครับ
Seventy-one minutes is
โอ้ดูครับจังหวะเบิ้ลให้ครับอดิศักดิ์ไกรสอนครับแล้วสราวุธมาสุกผ่านวีดาวครับแล้วเลี้ยงมาเองเลยครับ อ่าแล้วครับตอนนี้สิ่งที่ทีมชาติไทยต้องการมาเลยครับลูกยิงของสราวุธมาสุขครับก็ผ่านมือมาโดนเออเข้าไปครับ สองประตูต่อหนึ่งครับโอ้เกมนี้เอาเปลี่ยนตัวเลยครับส่งโดเกเซ่ลงมาครับฝั่งของ บาเยิร์น มิวนิคครับแล้วไทยจะเปลี่ยนตัวผู้เล่นด้วยหรือเปล่าครับเดี๋ยวมาดูครับชุดนี้ก็ยังทำได้ดีอยู่นะครับ ชนาทิพย์ต้องต้องถอยลงมาช่วยแดนกลางแล้วนะครับส่งอดิศักดิ์ไกรสอนไปเป็นหน้าเป้าครับแล้วก็จะให้ดีสินมาค้ำด้วยนะครับ ต้องดูว่าจะเลือกใครครับชนาทิพย์ยังอยู่ครับแล้วธนาก็ยังยังดีอยู่ครับปกเก้าครับ ยังไงขยับตำแหน่งก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวดูท่าดีอีกครั้งหนึ่งครับ <laughs> โอ้สองหนึ่งครับไทยนำครับตอนนี้ โอ้คืนกลับมาครับที่โทมัสมูเลอร์เกเซ่ อดิศักดิ์ไกรสอนนี่ขยันเหลือเกินครับวันนี้เขาวิ่งเต็มที่ครับ สราวุธมาสุข คืนกลับมาบ้างเราฟินยาดูครับสราวุธวันนี้ช่วยทั้งลุกทั้งรับได้ดีครับ ธนบุญใจเย็นครับไทยก็ไม่รีบครับดึงมาที่สราวุธพลิกสวยครับโอ้สารัตไม่ผ่านครับอบิดาวดักได้ ดึงหลอกแม่ นิ่งครับบิดาว สารัต พยายามวิ่งไล่กดดันอยู่ครับบาเยิร์น มิวนิคก็ค่อยๆครองครับในแดนของพวกเขา เราต้องระวังครับ รอโฉบอยู่เหมือนกันอดิศักดิ์บนเดียวทันทีครับจังหวะนี้เรา จังหวะมาของเลวานดอฟสกี้ร็อบเบนขึ้นมาถึงก่อนซินทวิชัยโอ้โหยังเซฟอยู่ครับไทยช่วยกันอยู่ซินทวิชัยเซฟอีกแล้วครับโอ้โห โอ้ยสอง super save ของสินทวิชัยครับ อุ้ยดูดูครับเจ้าตัววันนี้โชว์ผลงานได้โดดเด่นเหลือเกินครับเปิดเข้ามามงไว้ก่อนครับนฤบดินทร์ ของริเบอรี่ครับตอนนี้ดึงต้องรุมสองเอาแล้วหลอกสองแล้วไทยดักได้ครับสารัตมาเองครับจังหวะนี้ speed ขึ้นมาครับ อดิศักดิ์ไกรสอนขออยู่ ล้ำหน้าหรือเปล่าครับเอาไม่ล้ำหน้าครับอดิศักดิ์ไกรสอนโอ้โหโอกาสสุดท้าย แต่ไทยจังหวะนี้ครับ โอ้น่าเสียดายครับโอกาสเมื่อสักครู่สวนกลับมาไม่ล้ำหน้านิดเดียวครับอดิศักดิ์ไกรสอน ให้มาครับเราเบิร์นเร็วทันทีครับเราแย่งได้ครับไทยจังหวะนี้มาที่ธนาครับขึ้นมาแล้วครับธนาชนะบุตรมีความเร็วโอ้โหจับไม่อยู่ธนา ล็อบเบนไอเร็วบ้างครับทำชิ่งเลยครับโอ้แล้วหนึ่งสองแน่นอนครับจังหวะนี้ต้องต้องดูก่อนครับธนาเก็บได้ ธนาชนะบุตรโอ้สไลด์ดักครับวันนี้สไลด์เหมือนกันครับไทย ยังนิ่งอยู่ครับครองอยู่ครับไทยครับเปลี่ยนแกนไปบ้างนฤบดินทร์ เขาไล่เร็วก็ต้องต้องชิ่งบอลให้ดีครับเราเล่นชัวร์ไว้ก่อนครับหกเก้า สวยครับไทยเข้ากลางมาธนาเบิร์นต่อที่ธีรทรสวยครับเราธีรทรให้ที่ธนาโอ้ดูเจ้าตัวพยายามวิ่งหมดแรงด้วยครับ <laughs> สปีดเยอะครับครึ่งแรก แล้วบังได้ไหมเลวานดอฟสกี้ยังได้อยู่โอ้ดูครับเจ้าตัวแข็งแรงครับเลวานดอฟสกี้แล้วขึ้นกลับมาเอ้าโอ้โห ขึ้นแรงไปหน่อยครับแหมยังดีที่สินทวีชัยไม่ไม่เสียตำแหน่งครับโอ้ย อ่ะครับเปิดเดี๋ยวจะดีครับลูกมุมต้องระวังครับมงเคลียร์ไว้ก่อน เก็บได้จังหวะนี้แซะโอ้ดูแต่นี้มาสวยแล้วพลิกงัดมาให้เกอร์เซ่พักลงแล้วบอลเล่ติดเซฟ ไทยเคลียร์ทิ้งไว้ก่อนยังไม่พ้นกินอันตรายครับ มูเลอร์ดึงหลอกจังหวะนี้ตวัดมาที่เกอร์เซ่ทำจริงหนึ่งสองรอบเป็นยิงโอ้โหดูครับสินทวีชัยเจ้าตัววันนี้ทำอะไรมาครับทดเวลาแล้วครับไทย หลอกสวยครับสราวุธมาสุขครับวันนี้เด่นเหลือเกินเลี้ยงมาเองครับสราวุธ ดึงอะไรครับโอ้ดูโยกหลอกจังหวะนี้ไม่ครับแล้วให้กับโอ้โหจะให้กับใครครับสราวุธ ทดเวลาสามนาทีครับไทยนำบาเยิร์น มิวนิคอยู่สองประตูหนึ่งครับล็อกเบนใหม่ครับธนา ออกไว้กับตัวครับแล้วเจ้าตัวสปีดเองครับทำจริง โอ้โหจบเกมครับทีมชาติไทยเอาชนะบาเยิร์น มิวนิคไปได้ครับสองประตูต่อหนึ่งครับ <laughs> จากประตูชัยของ สราวุธมาสุขแล้วครับ ก็เดี๋ยวจะให้ดูไฮไลท์แล้วกันนะครับเพราะว่าไม่ได้ให้ดูช่วงพักครึ่งนะครับผม
Ladies and gentlemen,
เกมนี้เป็นรูปเกม ที่
this is a Lost Children's announcement.
ใช้ตัวเล่นที่เพื่อนๆขอมาแล้วนะครับเดี๋ยวมาดูไฮไลท์ครับทั้งสามประตูที่เกิดขึ้นครับ กับไทยโดนนำไปก่อนครับจากฟองริเวอรี่ครับนาทีที่เก้าครับลูกโหม่งลูกนี้คือจังหวะเป็นความผิดพลาดไม่เข้าใจกันนะครับ แต่สินทวีชัยกับด้านนฤบดินทร์ครับไม่รู้กันครับ แล้วก็โดนริเวอรี่โฉบมาหม่งไปก่อนครับ หนึ่งศูนย์ ครับมิวนิกขึ้นนำนาทีที่เก้าครับ แต่ต้องชมลูกนี้ครับ นี่ครับอดิศักดิ์ไกรสอนเลยครับมาตีเสมอให้ไทยได้ครับเป็นหนึ่งต่อหนึ่งครับนาทีที่ยี่สิบแปดครับ นี่ครับแหมอดิศักดิ์ไกรสอนนี่เอาลงให้แล้วนะครับเพื่อนๆที่ขอมาครับชุดแดงแล้วก็ใช้อีกกองหน้าเป็นอดิศักดิ์ไกรสอนด้วยนะครับ นี่ครับแล้วก็ลูกของสารัชอยู่เย็นครับแหมวีการยิงไปติดบล็อกก่อนครับยังดีที่ดาวิดอาราบ้ามาบล็อกไว้ครับ ไอ้ชนะทิพย์ให้นี่ลุ้นได้ลุ้นเหมือนกันครับดูครับทีมชาติไทยครับ โอ้โหล้มลงไปครับสารัชตรงนี้ แล้วก็อีกครั้งหนึ่งครับโอกาสของสารัชนาทีที่สี่สิบสองครับเจ้าตัวหนีลิเวอรี่มาแล้วปั่นลูกนี้ครับผ่านนอยเออร์ไปแล้วแต่ว่าบอลยังโค้งไม่พอครับ มาดูมุมนี้ครับดูใกล้ๆครับ นี่ครับ โอ้โหก็ใกล้เคียงครับสารัช นี่ครับอีกครั้งหนึ่งครับลูกยิงของอดิศักดิ์ไกรสอนครับยิงลูกนี้ก็เฉี่ยวข้างประตูไปครับ คือพยายามเต็มที่แล้วนะครับทีมชาติไทยนี่ครับ โอ้เจ้าตัวก็เสียดายเหมือนกันครับ แต่ดูเรียบลูกยิงที่สองของสราวุธมาสุขเลยครับเจ้าตัวเลี้ยงมายิงเก่งเลยครับโอ้โหผ่านมือมาเร็วได้เออเข้าไปครับ ใจเด็ดมากครับ ดูครับหักครับโอ้โหแล้วยิงมาเนาะเออโดนบังครับมองไม่เห็นลูกนี้ครับ ทำให้ไทยขึ้นนำครับสองประตูต่อหนึ่งเลยครับดูครับสราวุธมาสุขครับ ก็นะครับจบเกมครับไทยชนะไปได้สองประตูต่อหนึ่งครับก็ขอบคุณทุกท่านที่แนะนำแมตช์นี้มานะครับไว้พบกันใหม่ในแมตช์หน้านะครับผม วันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีปีใหม่ขอให้ท่านมีความสุขมากๆนะครับผมฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยนะครับสวัสดีครับผม